สวัสดีครับเพื่อนๆที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fifth Element ที่นี่ที่ซึ่งเราจะมาคุยกัน สบายๆชิวๆนะครับ ถึงเรื่องความรัก อือฮึเป็นไงบ้างครับหัวข้อวันนี้สีชมพู แต่เราจะมาคุยกันเนี่ยในมุมมองของความรักที่ มีความลึกซึ้งยิ่งขึ้น ที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะความรักของหนุ่มสาวความรักอันแสนหวานแสนโรแมนติก แต่ที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยมันคือในระดับภาคของคลื่นแห่งความรัก ความถี่ที่เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเข้าด้วยกัน นั่นก็คือ รักในระดับ คลื่นแห่งความรัก ครับผม ซึ่งผมได้ยก การลำดับขั้นตอน ของคลื่นเนี่ยแห่งความรักเนี่ย เอามาเรียบเรียงในแบบของ Fifth Element เนี่ย ก็คือเอามาจากของหนังสืออริยาเมตตายาเล่มที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งน่าจะอยู่ประมาณบทที่สามสิบ เกี่ยวกับคลื่นความถี่แห่งความรัก และวิธีการที่จะยกระดับจิตวิญญาณของเราเนี่ย ให้เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และความรักคืออะไรในระดับจักรวาล จิตวิญญาณของเราทุกคน ทุกสิ่งในจักรวาลเนี่ยจริงๆแล้ว มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีแค่เพียงจิตสำนึกของเราเท่านั้นที่แยกตัวออกมามีประสบการณ์บนโลกใบนี้ แล้วจิตวิญญาณสื่อสารกันยังไง คำตอบก็คือสื่อสารกันด้วยคลื่นความถี่ และคลื่นความถี่นั้นก็คือความรักนั่นเอง มันไม่ใช่แค่ความรักของหนุ่มสาวแต่มันคือพลังงานที่ยึดโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ตั้งแต่อนุภาคที่เล็กที่สุด ไปถึงระบบโครงสร้างของดวงดาวที่ใหญ่ที่สุด และคลื่นแห่งความรักนั้น ได้ถูกแบ่งไว้สี่ระดับ เดี๋ยวเราจะมาลองสำรวจดูกันว่าณตอนนี้ ผมและเพื่อนๆเนี่ย น่าจะอยู่ลำดับไหนนะครับ โอเค มาเริ่มที่ลำดับแรกนะครับ ลำดับที่หนึ่ง รักผู้ที่ด้อยกว่า อันเนี้ยง่ายที่สุดเลย คือการที่เราเนี่ยรักและเมตตาสงสาร คนที่ลำบากกว่าเรา ยกตัวอย่างเช่น หมาแมวสัตว์ต่างๆที่หิวโหยแล้วเราให้อาหารเขา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอทาน หรือใครที่กำลังประสบปัญหาประสบภัยพิบัติต่างๆแล้วเราให้ความช่วยเหลือ ข้อนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ คิดว่าทุกคนในลำดับที่หนึ่งเนี่ยทำกันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ งั้นมาดูลำดับต่อไปนะครับ ลำดับที่สอง รักผู้ที่เท่าเทียมกัน อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ มันก็คือการรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนข้างบ้าน หรือแม้แต่คนที่เราไม่รู้จัก ที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ในระดับนี้เนี่ย แม้เราจะคิดว่าเราทำได้เนี่ย แต่เราก็มักจะติดกับดักของความยุติธรรม ที่ว่า ทำไมฉันต้องยอม ทำไมถึงต้องเป็นฉัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างที่เราอาจจะจะหลุดจากข้อนี้ไปได้ ก็ถือว่ายากขึ้นมาอีกระดับ ส่วนลำดับที่สาม รักผู้ที่เหนือกว่า อันนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับผม คือ การที่เราสามารถยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น โดยที่ไม่มีความอิจฉาเจือปนนะ สมมุติว่าใครบางคนที่เขาเขาเหนือกว่าเราอาจจะเป็นเจ้านายเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เขาแบบ โอ้โห toxic กับเรามากเลยอะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้าเราจะยินดีอย่างจริงใจเนี่ย ก็ยังถือว่าทำได้ยากอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าทำได้เนี่ยมันก็ดี ถ้าเราสามารถรักได้ในในลำดับที่สามเนี่ย ก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ และในลำดับที่สี่เนี่ย รักศัตรู ซึ่งเป็นระดับสูงสุด โอ้โห มันฟังดูยากมากเลยใช่ไหมครับ รักคนที่เราเกลียดเนี่ย มันคือการที่เราจะต้องรักคนที่เขาเคยทำร้ายเรา โอ้ ฟังดูแล้วว่าทำยากมากเลยนะครับ แต่ถ้าเราสามารถรักได้ในลำดับขั้นนี้เนี่ย เราก็จะสามารถให้อภัยเขาได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งคนส่วนใหญ่ในสังคมเราเนี่ย ในสังคมโลกของเราเนี่ย ทำข้อนี้ยังลำบากเลยครับ แม้แต่ผู้ทรงศีลยังมีหลุดๆกันบ้างเลย ซึ่งผมว่ามันยากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าทำได้นี่คือการเลื่อนระดับ ascension นี่สบายๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆนะ พอเรารู้ทั้งสี่ลำดับแล้วเนี่ย แค่รู้มันก็ยังไม่พอนะครับผม มันก็ยังต้องทำให้ได้ด้วย ซึ่งการจะยกระดับจิตวิญญาณไม่ใช่แค่รู้ว่าความรักมีกี่ระดับ แต่เราต้องทำให้มันได้จริงๆ ซึ่งมันก็ยังมีหลักเกณฑ์อยู่อีกสี่ระดับในการทำเช่นกัน ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของ การตอบสนองต่อความโกรธก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้เราได้เห็นภาพ ระดับที่หนึ่ง โกรธแล้วแสดงออกทางกายวาจา ก็คือ โกรธแล้วเราแสดงออกแล้วเราทำร้ายด่าทอนี่คือระดับที่หยาบที่สุด นะครับผม ในระดับที่สอง โกรธ แต่เก็บไว้ในใจ อ่าฮะ อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยัง ในใจยังนึกโกรธก็ยังถือว่ามีมโนกรรมอยู่ ในระดับที่สามโกรธแต่พยายามให้อภัย อันนี้ก็ดีขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ อย่างน้อยแล้วก็ ยังได้ขจัดความขุ่นมัวในใจที่เรา มีความโกรธแล้วเรารู้ทันแล้ว นำมันออกไปได้ และในระดับขั้นสูงสุดขั้นที่สี่เนี่ย ไม่โกรธเลยตั้งแต่แรก แถมยังส่งความรักกลับไปได้ โอ้อันนี้ขั้นสูงมากเลยครับ ระดับอริยบุคคลละ รักตั้งแต่ก่อนที่เขาจะทำร้ายเราอ่ะ เออเราอะไม่โกรธเลยตั้งแต่แรกอ่ะ เชื่อไหมว่ามีคนทำได้ เออ พ่อกับแม่เราไงครับ นะ ไม่ว่าลูกจะร้ายแค่ไหน ทำอะไร ก็สามารถรักได้อย่างไร้เงื่อนไขจริงๆนะแต่ถ้าสิ่งนี้เนี่ยเราสามารถ ทำได้กับทุกคนบนโลกเนี่ยอันนี้คือขั้นสุดยอดเลยครับ นะ ผมก็ เล่าให้ฟังได้ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งหลายคนเนี่ยฝึกที่จะเข้าถึง บางคนอาจจะด้วยการ บำเพ็ญเพียรต่างๆ ที่มีการกำหนดกฎข่มเอาไว้ บางทีเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเป็นทางลัดหรือทางตันนะครับผม เพราะว่าบางที การฝึกฝนเหล่านี้ มันไม่ใช่การฝึกฝน มันต้องสอดคล้องเป็นไปอย่างธรรมชาตินะครับผม บางคนที่ฝึกด้วยการกดข่มไว้ คนที่ทำได้บางคนก็อาจจะหลงคิดว่าตัวเองบรรลุแล้วและนำมาใช้ในการยกตนข่มท่าน แทนที่จะใช้เพื่อแสดงความรักต่อกันนะครับผม เราควรทำให้ทุกอย่างเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ในวันนี้ แม้เราจะยังทำไม่ได้เนี่ย แต่เราก็ควรให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไก หากเราได้สำรวจดูแล้วว่าแม้ตอนนี้เราจะยังทำไม่ได้ถึงขั้นสูงสุด แค่เราลงใจว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ย เราจะรู้เท่าทันและตอบสนองด้วยสติสัมปชัญญะที่ดีขึ้น และมันจะสอดคล้องเป็นเนื้อแท้ของเรา เป็นตัวตนของเราที่แท้จริงในอนาคต นี่คือแก่นทั้งหมดนะครับของเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ที่คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันเป็นคลื่นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่ทรงพลังที่สุด ในจักรวาลนี้ เป็นกุญแจสำคัญ ในทุกๆเรื่อง ในการยกระดับจิตวิญญาณของเรา ตอนนี้เราทำได้แล้วหรือยัง เราแสดงความรัก ได้ครบทั้งสี่ระดับและจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ในระดับที่สี่แล้วหรือเปล่า ซึ่ง ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะแอดมินก็นะ ยังทำไม่ได้เช่นกันนะครับผม แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ที่สามที่สี่ สับไปสับมาได้อยู่นะครับ อือฮึ แล้วเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ การตอบสนองในชีวิตประจำวันนี้ แต่วันนี้เนี่ยเรามารู้แล้วว่าในสี่ลำดับขั้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างเนี่ย เราก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับว่าเราจะตอบสนองอย่างไร ในอนาคต เมื่อมีเหตุการณ์มากระทบเนี่ย เราจะได้เลือกอย่างชาญฉลาด และเราสามารถเลือกอะไรก็ได้ตามแต่เจตจำนงเสรีของเรานะครับ ขอบคุณที่ร่วมฟังกันมา และร่วมเดินทางไปด้วยกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ